สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากช่อง Nattaya by นัทตี้นะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นัทตี้ด้วยนะคะ เตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรง โซเดล พายุระดับ 4 ฉบับที่ 3 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาวันนี้ 22 ตุลา 2563 พายุโซนร้อนกำลังแรง โซเดล พายุระดับ 4 ของบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16.4 องศาเหนือ ลองจิจูด 116.2 องศาตะวันออก ซึ่งมีความเร็วลมสูงสุดที่ศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวอยู่ทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 ตุลา 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งกับมีลมแรง ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือ www ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ Nattaya ด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดในการติดตามรับชมข่าวสารต่อไป ขอบคุณค่ะ